สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับรายการตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดประจำวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม 2564 ค่ะสำหรับภาพรวมตลาดหุ้นไทยเช้านี้นะคะก็คาดผันผวนนะคะอิงทางลงนะคะในกรอบ 1625 ถึง 1635 จุดนะคะ ประเด็นหลักๆที่จะกลับมากดดันตลาดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะสายพันธุ์โอมิครอนที่ยังคงเป็นที่ถูกจับตาของทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะประเทศทางฝั่งยุโรปนะคะก็ภาพนี้เองก็ได้ถูกสะท้อนในส่วนของภาพตลาดหุ้นเช้านี้ของทางด้านภูมิภาคต่างๆที่มีการเปิดทำการนะคะจะพบว่าก็ปรับตัวลงนากันสักส่วนใหญ่นะคะรวมไปถึงราคาน้ำมันดิบเองก็มีการปรับตัวลงนะคะก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันเวทตัวภาพตลาดหุ้นไทยได้นะคะนอกจากนี้ในภาพของประเทศไทยเองนะคะปัจจัยภายในก็จะมีประเด็นเรื่องของการเก็บภาษีขายหุ้นนะคะ 0.1% สำหรับธุรกรรมการขายหุ้นส่วนที่มากกว่า 1 ล้านบาทต่อเดือนนะคะตรงนี้เองนะคะทางฝ่ายก็มองเป็นเพียงปัจจัยรบกวนช่วงสั้นนะคะเนื่องจากยังต้องอยู่ในช่วงของการศึกษานะคะ และส่วนใหญ่ที่ออกมาให้มุมมองก็ต่างไม่เห็นด้วยนะคะเนื่องจากอาจจะส่งผลต่อมูลค่าการซื้อขายนะคะที่อาจจะลดลงได้รวมไปถึงภาพรวมของการพัฒนาตลาดหุ้นไทยของบ้านเราเองนะคะอย่างไรก็ดีค่ะการย่อตัวลงนะคะของตลาดก็อาจจะไม่แรงนะคะหลังยังมีปัจจัยประคองตลาดได้นะคะจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะเข้าประชุมของครม.สัปดาห์นี้นะคะก็ตลาดเองก็มีการคาดการณ์หลายประเด็นนะคะแล้วก็มีการเปิดเผยบ้างนะคะในตามแหล่งข่าวนะคะก็จะมีในส่วนของมาตรการจูงใจด้านภาษีสำหรับซื้อรถยนต์ EV นะคะก็สนับสนุนนะคะให้คนไทยนะคะหันมาใช้รถ EV กันมากขึ้นนะคะก็ต้องติดตามเรื่องของตัวประเด็นการกระตุ้นว่าจะมีเงื่อนไขอะไรออกมาบ้างนะคะก็อาจจะเข้าครม.สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้านะคะรวมไปถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะช่วงปลายปีนะคะที่ตลาดคาดก็จะมีช็อปดีมีคืนคนละครึ่งเฟส 4นะคะรวมถึงแรงบวกนะคะจากการซื้อหุ้นนะคะที่ถูกเข้าคำนวณในเซ็ต50เซ็ต100นะคะที่มีการประกาศไปแล้วเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับการคำนวณในช่วงครึ่งปีแรกของปี 65 นะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะภาพรวมตลาดของเราในช่วงของปลายเดือนหรือว่าปลายเดือนนี้นะคะ มูลค่าการซื้อขายก็คาดอาจจะเบาบางได้นะคะหลังจากที่นักลงทุนต่างชาติเองก็เริ่มเข้าสู่ช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองปลายปีแล้วนะคะก็คริสต์มาสเองปีใหม่เองนะคะก็อาจจะทำให้ภาพรวมไม่ได้หวือหวานะคะเรื่องของการซื้อขายอีกทั้งก็อาจจะมีแรงกระแสเงินทุนนะคะที่อาจจะไหลออกได้นะคะจากการดำเนินนโยบายที่เข้มงวดนะคะของทางด้านเฟดแล้วก็ BOE ที่มีการประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ค่ะในส่วนของสถานการณ์โควิด -19 นะคะที่เรายังคงบอกว่ายังเป็นที่จับตานะคะก็คือเรื่องของโอมิครอนที่พบในยุโรปที่ยังคงหนักอยู่นะคะแล้วก็ล่าสุดทางด้านเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่มีการประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์แล้วนะคะก็มีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ19 ธันวาคมไปจนถึง14 มกราคมก็คือคล่อมปีใหม่ไปเลยนะคะ ในส่วนของ WHO เองก็มีการพูดถึงนะคะว่ามีการพบผู้ติดเชื้อนะคะสายพันธุ์โอมิครอนแล้วใน 89 ประเทศนะคะแล้วก็มีการประเมินนะคะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 2 เท่าในทุกๆ1วันครึ่งถึง3วันนะคะหากมีการแพร่ระบาดในจุดที่มีประชากรหนาแน่นนะคะตรงนี้เองก็อาจจะทำให้ประเทศไทยเองเนี่ยต้องมาตั้งการ์ดสูงกันอีกครั้งนะคะเพราะว่า หลังจากที่เราเนี่ยมีการรายงานไปก่อนหน้านี้นะคะว่ามีพบผู้ติดเชื้อเนี่ยสายพันธุ์โอมิครอน 14 รายนะคะล่าสุดเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการพบเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยในส่วนของจำนวนก็มีการเพิ่มขึ้นแล้วก็จังหวัดที่พบเพิ่มขึ้นก็จะเป็นนนทบุรีปัตตานีและภูเก็ตนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังคง คุมได้นะคะจากการที่ตรวจพบเจอนะคะจากการขาเข้านะคะก็จากที่ข่าวตามล่าสุดก็จะเป็นการพบเจอจากการที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็คือกลับมาจากการแสวงบุญที่ประเทศซาอุนะคะตรงนี้ก็ต้องติดตามรายงานของศบคนะคะว่าจำนวนที่แท้จริงเป็นอย่างไรแล้วการแพร่ระบาดตอนนี้ยังควบคุมได้ถึงไหนรวมไปถึงมาตรการที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีใหม่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะคะและประเด็นที่ต้องติดตามต่อในสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีกนง.ของไทยนะคะก็ยังคงทางฝ่ายก็ยังคงมองในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะที่จะยังคงอยู่ที่ 0.5% แต่ที่ต้องจับตานะคะก็จะเป็นมุมมองเศรษฐกิจปีหน้านะคะท่ามกลางการรับมือนะคะกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนของไทยนะคะว่าจะกระทบต่อภาพรวมการเติบโตปีหน้าอย่างไรนะคะแล้วก็ทางแบงก์ชาติมีมุมมองอย่างไรนะคะ รวมไปถึงตัวเลข GDP นะคะไตรมาส 3 Q64 นะคะของสหรัฐซึ่งเป็นการรายงานครั้งที่ 3 นะคะตลาดก็คาดว่าจะขยายตัว 2.1% quarter on quarter นะคะก็เท่ากับการรายงานครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 นะคะ และข้อมูลสุดท้ายที่ต้องจับตาก็เป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนสหรัฐเดือนพฤศจิกายนนะคะก็ตลาดคาดจะเพิ่มขึ้น 0.6% month on month ค่ะภาพกลยุทธ์การลงทุนวันนี้นะคะสำหรับทางฝ่ายเองก็มีมองแนะนำนะคะทยอยขายทำกำไรบางส่วนนะคะในหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นไปแรงนะคะของทางด้านราคานะคะเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตนะคะแล้วก็เราหาจังหวะนะคะในช่วงที่ดัชนีมีการปรับฐานก็หาช่วงในการเข้าซื้อนะคะโดยเรายังคงเน้นลงทุนนะคะในกลุ่มของหุ้นที่คาดฟื้นตัวตามเศรษฐกิจได้นะคะก็รวมถึงอานิสงส์ของทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะตรงนี้เองเราก็เลือกลีโอนะคะแล้วก็ หุ้นกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มที่อิงการบริโภคและท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะที่มีลุ้นนะคะไปกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่จะเข้าครม.รวมถึงในการเฉลิมฉลองช่วงวันหยุดยาวนะคะแล้วก็แนะนำเซนเทลนะคะก็2ตัวนี้เองก็ถือว่าเป็น Pick of the Day สำหรับวันนี้ของเราแล้วก็เป็นฟิลลิปจัดให้นะคะที่จะมีจัดรายการในทุกๆวันจันทร์นะคะหรือว่าวันทำการแรกของสัปดาห์นะคะก็สามารถติดตามรายละเอียดและ ได้นะคะที่ทาง Facebook นะคะ Phillip Research นะคะสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Follow ได้นะคะในส่วนของรายละเอียดของ2ตัวหุ้นนี้นะคะก็เกริ่นคร่าวๆนะคะก็ CENTEL ก็จะเป็นอย่างที่บอกนะคะเลี้ยงส่งท้ายปีใหม่นะคะแล้วก็อัตราการเข้าพักโรงแรมที่ดีขึ้นนะคะส่วน Leo นะคะก็ไตรมาส 4 เองนะคะทั้งรายได้และกำไรก็ยังคงเติบโตโดดเด่นนะคะขณะที่ปี 65 เองก็ยังคงเติบโตดีนะคะจากตัวธุรกิจที่เป็นในเรื่องของการ freight forwarder นะคะก็ในส่วนรายละเอียดก็ติดตามได้นะคะในส่วนของ 9:15 นะคะทางด้านเพจ Facebook นะคะ Phillip Research ค่ะสำหรับ Technical Pick นะคะเก็งกำไรระยะสั้นวันนี้นะคะเราก็แนะนำ3ตัวนะคะเป็น BPP นะคะ OSP แล้วก็ TKN ค่ะ
ก็อัปเดตนะคะตัวแรกนะคะตัว M นะคะตัว M เนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะกลับมาเป็นบวกได้นะคะแล้วก็ลุ้นในเรื่องของมาตรการรับหนุนด้วยอีกทางหนึ่งนะคะ โดยไตรมาส 4 เนี่ยก็ ต้องบอกว่าตัวเลข same store เองเนี่ยทั้งในส่วนของตัวร้านสุกี้แล้วก็ยาโยอิเนี่ยก็กลับมาติดลบเหลือหลักเดียวนะคะจาก quarter 3เนี่ยที่ติดลบมากกว่า 40% นะคะส่วนแหลมเจริญเนี่ยอาจจะยังติดลบค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าก็ถ้าเทียบกับ quarter 3ก็ดีขึ้นเช่นกันนะคะก็น่าจะเหลือสักประมาณ -10 ถึง -20 นะคะเนื่องจากว่าต้องยอมรับว่าแหลมเจริญเนี่ยลูกค้าหลักเนี่ยเขาคือนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งเป็นจีนนะคะก็ทำให้ตัวเลข same store เนี่ยก็ยังถือว่าติดลบอยู่นะคะขณะที่ในเรื่องของการที่ทางภาครัฐเนี่ยให้เข้าไปกลับไปนั่งทานที่ร้านได้ตั้งแต่1กันยาเนี่ย ก็ทำให้ตัว margin โดยรวมในไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะดีขึ้นเช่นกันนะคะเนื่องจากว่าการทานในร้านเนี่ยต้องบอกว่า margin เนี่ยจะดีกว่าการขายผ่านช่องทาง delivery นะคะขณะที่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเองเนี่ยคาดน่าจะเพิ่มขึ้น quarter on quarter เช่นกันนะคะประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ การคิดค่าเช่าจากตัวห้างเองเนี่ยก็กลับมาเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่า ทางบริษัทเนี่ยมองว่าอาจจะได้ส่วนลดจากทางห้างอีกสักประมาณสัก 10% นะคะ จากจำนวนคนที่ยังไม่กลับสู่ภาวะปกตินะคะตัวค่าใช้จ่ายพนักงานก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะเนื่องจากว่าในช่วงก่อนหน้าเนี่ย ก็ไม่ได้มีการเรียกพนักงาน ใหม่นะคะเข้ามานะคะตอนนี้เนี่ยตัวเลขการขายมากขึ้นการเปิดร้านเต็มรูปแบบเนี่ยก็ทำให้ตัวเลข พนักงานเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นตามเช่นกันนะคะก็มองว่าตัว quarter 4 เองเนี่ย น่าจะพลิกกลับมากำไรได้นะคะขณะที่ในปี 2565 เนี่ยน่าจะกลับมาเป็นบวกได้เหมือนในปี 62 เลยนะคะ สถานการณ์โควิดเนี่ยต้องบอกว่าก็เริ่มคลี่คลายขึ้นนะคะปีหน้าเองเนี่ยตัว same store เนี่ยก็น่าจะได้อานิสงส์จากในเรื่องของตัวฐานต่ำในปีนี้ด้วยนะคะแล้วก็กำลังซื้อที่ฟื้นตัวนะคะเช่นเดียวกับแหลมเจริญเองเนี่ยก็มองว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะค่อยๆกลับมานะคะแต่ว่ามองว่ายังไงก็ยังสู้ปีก่อนๆหน้าไม่ได้อยู่ดีนะคะขณะที่ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยต้องบอกว่าแม้ว่าจะมีอาจจะมีบางตัวเช่นไก่หรือหมูที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่มองเรื่องผลกระทบเนี่ยจะจำกัดมากกว่านะคะเนื่องว่ายอมรับว่าสัดส่วนยอดขายหลักของตัวสุ MK เนี่ยก็คือตัวเป็ดนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยก็ค่อนข้างทรงตัวนะคะทำให้ ภาพ margin ในปีหน้าเองเนี่ยจะน่าจะดีขึ้นเช่นกันนะคะค่ายอดขายปีหน้าเติบโต 30% นะคะกำไรสุทธิเนี่ยปรับเพิ่มเป็นในปีหน้าเนี่ยคือ 1,888 ล้านบาทนะคะพลิกจากแนวโน้มขาดทุนในปี 64 ที่ 171 ล้านบาทนะคะ ภายใต้ same store เนี่ยกลับมาเป็นบวกนะคะทางฝ่ายยังชอบ M นะคะเนื่องจากมองในเรื่องของตัวการกลับมาฟื้นตัวได้เร็วสุดในกลุ่มนะคะและหากภาครัฐเนี่ย มีประชุมในวันที่ 21 นี้เนี่ย ประชุมครม.เนี่ยถ้ามีมาตรการสนับสนุนออกมาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในหุ้นที่ได้ประโยชน์จากปัจจัยดังกล่าวนะคะและหากมาดูในเรื่องของฐานะการเงินเนี่ยก็ยังบอกว่ายอมรับว่าแข็งสุดนะคะในกลุ่มเช่นกันนะคะมีเงินสดในมือเนี่ย8 บาทต่อหุ้นนะคะมีศักยภาพรองรับทั้งเรื่องการเติบโต M&A แล้วก็ฝ่าวิกฤตได้ดีนะคะทางฝ่ายคงแนะนำทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐาน57 บาทค่ะ
ต่อไปก็เป็นอัปเดตของตัว BEM นะครับ ก็ ตัวบริษัทเนี่ยได้แจ้งตัวเลขของผู้ใช้ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้านะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ฟื้นตัว month on month ต่อเนื่องกันเป็นเดือนที่3นะครับมาอยู่ที่1ล้านคันแล้วก็ 1.87 แสนคนต่อวันนะครับ และหากเทียบกับจุดต่ำสุดนะฮะที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับในเดือนสิงหานะครับก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างมากนะฮะก็โดยฟื้นตัว 89% แล้วก็ 199% ตามลำดับนะครับโดยทางด่วนเนี่ยผู้คนกลับมาใช้งานนะครับ1ล้านคันอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับ ในช่วงก่อนโควิดคือปี 62 เนี่ยที่อยู่ที่ 1.24 ล้านคันนะครับในขณะที่รถไฟฟ้าเองเนี่ยการฟื้นตัวแม้จะดูสูงนะครับแต่ว่าถ้าหากเทียบกับโควิดเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาประมาณ 55% นะครับ สาเหตุก็คือเนื่องมาจากนะฮะยังไม่ได้มีการเปิดเรียนของนักเรียนนักศึกษานะครับบางบริษัทเนี่ยยังคงให้พนักงานทำงานที่บ้านหรือว่าสลับกันเข้าทำงานนะฮะแล้วก็ผู้ใช้รถไฟฟ้าบางส่วนเนี่ยหันไปใช้รถยนต์ส่วนตัวนะฮะเพราะมองถึงความปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางนะฮะ มากกว่าระบบขนส่งมวลชนสาธารณะนะครับโดยในเดือนธันวานะครับก็จะยังเห็นการฟื้นตัวมันออนมันอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าผู้ใช้ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าเฉลี่ยนะครับในวันทำงานเนี่ยอยู่ที่ 1.1 ล้านคันแล้วก็ 2.3 แสนคนนะครับซึ่งจากตัวเลขนะครับรายงานในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ทำให้2เดือนแรกของไตรมาส 4นะครับผู้ใช้ ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าเฉลี่ยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากค่าเฉลี่ยในไตรมาส 3เนี่ยอยู่ที่ 42% แล้วก็ 102% นะครับซึ่งจากการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งเนี่ยก็คาดว่าตัวรายได้แล้วก็กำไรในไตรมาส 4นะครับจะฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับในไตรมาส 3นะครับส่วนในปีหน้านะครับก็มองว่าการฟื้นตัวเนี่ยน่าจะยังคงมีได้อย่างต่อเนื่องนะฮะจากกิจกรรมต่างๆที่กลับมาเปิดมากขึ้นนะฮะทั้งการเปิดเรียนของนักเรียนนักศึกษานะครับ บริษัทต่างๆเนี่ยน่าจะมีการเรียกพนักงานกลับเข้ามาทำงานมากขึ้นนะครับการเปิดผับบาร์แล้วก็สถานบันเทิงรวมไปถึงการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่คาดว่าน่าจะมีการเดินทางเข้ามามากขึ้นนะครับรวมไปถึงการท่องเที่ยวของคนไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะส่งผลดีต่อบริการของตัว BEM นะครับประกอบกับ จะมีการเปิดรถไฟฟ้าสายใหม่นะครับที่น่าจะมีผลกับตัว ผู้โดยสารของ BEM นะฮะก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคม64นี้นะครับแล้วก็สายสีเหลืองนะฮะซึ่งจะเปิด ดำเนินงานเนี่ย ในปีหน้านะครับ ซึ่งสองสายนี้เนี่ยก็มีจุดตัดนะครับหรือว่าจุดเชื่อมเนี่ยใกล้เคียงกับ สถานีรถไฟฟ้าของตัว BEM นะครับนอกจากนี้เองนะครับในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีเห็นความชัดเจนของโครงการใหม่ๆด้วยนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของการเปิดประมูลสายสีส้มนะครับ งานก่อสร้างส่วนต่อขยายสายสีม่วงใต้นะฮะที่ปัจจุบันเนี่ย BEM บริหารในส่วนของสายสี ส่วนเหนืออยู่นะครับแล้วก็โครงการทางด่วนขั้นที่2หรือ Double Deck นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในการศึกษาของ EIA นะฮะซึ่งถ้ามีความชัดเจนแล้วก็ BEM เนี่ยชนะการประมูลก็น่าจะมีผลต่อราคาหุ้น นะครับเราปรับประมาณการกำไรในปี 64 ลงนะครับเนื่องจากผลกระทบของตัวโควิด -19 ที่มีมากกว่าคาดนะครับโดยปรับลดลงจากเดิมนะครับ 13% มาอยู่ที่ 1,126 ล้านบาทนะครับและส่วนในปี 65 เองเนี่ยก็ปรับลดลงประมาณ 11% นะครับมาอยู่ที่ 3,429 ล้านนะครับจากการเลื่อนการขึ้นค่าทางด่วนนะครับ เส้นสีรัดวงแหวนรอบนอกนะฮะแล้วก็การปรับตัวเลขการฟื้นตัวของผู้ใช้บริการลงนะครับราคาพื้นฐานปีหน้าเนี่ยปรับลงมาอยู่ที่ 10.40 บาทนะครับก็ยังถือว่าราคาเป้าหมายเนี่ยก็ยังมีอัพไซด์อยู่มากนะครับเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับตัว BEM นะครับ
ในส่วนของตัว Dollar Index เองนะคะล่าสุดเนี่ยแข็งค่ากลับขึ้นมานะคะระดับ 96.77 นะคะก็เป็นการปรับตัวขึ้นจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.7% นะคะตรงนี้ก็อาจจะกลับมาเป็น ปัจจัยที่ถ่วงในส่วนของราคาทองคำส่วนหนึ่งนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยได้เห็นในส่วนแรงซื้อในส่วนของ US Bond นะคะกดดันให้ตัว Bond Yield เนี่ยปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR เนี่ย มีการปรับเพิ่มสถานะการถือครองทองคำในมือขึ้นอีกประมาณ 0.87 ตันนะคะ ทำให้ภาพรวมในส่วนราคาทองคำเองเนี่ยก่อนหน้านี้ที่กลับขึ้นมาทะลุระดับ 1,800 นะคะแล้วขึ้นไปเทส 1,815 ตรงนี้เนี่ยอาจจะเห็นการพักตัวลงมาสั้นๆนะคะแต่ว่าเรามองในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของตัวโอไมครอนตรงนี้นะคะคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดคือถ้า เห็นความกังวลที่มีมากขึ้นนะคะอาจจะกระตุ้นในเรื่องของแรงซื้อกลับเข้ามาในส่วนของทองคำมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเมื่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะถ่วงในเรื่องของการดีดตัวขึ้นของตัวราคาทองคำได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของภาพการเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะเห็นการแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบนะคะ มองกรอบวันนี้เนี่ย 1,795 ถึง 1,810 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะคะหลังจากที่สถานะรองที่เราแนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสามารถรับรู้กำไรไปได้บริเวณ 1,810 1,815 นะคะ วันนี้แนะนำเป็นเพียงการ trading นะคะในกรอบไปก่อนนะคะสำหรับตัว GOZ21 นะคะกรอบ 1,795 ถึง 1,805 นะคะเป็นกรอบที่เราแนะนำให้ trading ขึ้นขายลงซื้อในวันนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ